มาแล้วครับประธานสภาเกษตรกรจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ คุณสุภาพ วุฒิ
นะโม ตัส สะภะคะวะโต พุทธัสสะนะโม ตัส สะภะ ลายาปิวินาศตุเต สัม
กาวินค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี ก็มีความยินดีและก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาเป็นประธานเปิดโครงการอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยตำบลกบินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้
ใช่โย ใช่โย
อิโสภควา ชยาชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยันตุชย วานทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเกตชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบตัวอนัตตาราชเสมานาจีเตธมัน
มังคลมุตตมัง พระโวจนิวัตโตจัสสันโตติ
ที่เป็นสนามกลางนะครับในพิธี สู่ขวัญอนุรักษ์
สี่สิบแปดครับ ออกตัว
อ่า ตัวที่เข้ารอบ
เรื่องของกีบนะครับข้อกีบ เรื่องของกีบเนี่ย สี่สิบแปดเขามาดีมากเลย
นะครับก็จะเป็นพิธีเปิดนะครับจะเข้าสู่พิธีเปิด
สำหรับตัวนี้ข้อมูลท่านกรรมการได้นำเรียนไปแล้วครับ นี่ก็หนึ่ง ตัวครับอนาคตไกลครับ
นะฮะหลังจากมีควายแล้วก็ต้องมีชาวนา นะฮะอ่า
จุดประสงค์จริงๆก็เพื่อให้สืบสานวัฒนธรรม ของ ชาวเกษตรกรที่เลี้ยงควาย จะได้มีใจรักและก็คิดถึง ผู้ที่มีบุญคุณ ที่ ใช้แทนเครื่องจักรกลเมื่อสมัยก่อนนี้เลี้ยงเลี้ยงคนทั้งชาติ ทั้งโลกก็คือใช้แรงควาย ทีนี้เราก็เลยนึกว่า ทำยังไงที่จะตอบแทนบุญคุณผู้ที่เขาให้ แรงงานเรามาเนี่ย ก็เลยมานึกขึ้นได้ว่า เรามาช่วยกันระลึกถึงบุญคุณของควายที่เขาเคยให้ แรงงาน ให้อาหารให้หลายๆอย่างกับ ชาวประชาชาวโลกของเราครับ
เข้าร่วมนะครับ
เห็นว่ามีการ ทำบุญให้ควาย
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของควายงามนะครับท่านจะได้รับชมว่า
ครับก็ทำบุญก็เพื่อระลึกถึงบุญคุณ
ควายงามนั้น อย่างไรถึงเรียกงาม
ก็เหมือนญาติพี่น้องเราพ่อแม่เราเนี่ยที่เสียชีวิตไปแล้วที่เคย
นะครับ ไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวนะครับงามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
อุปการะเรามาเราก็เอาเอาตรงนั้นเอามานึกถึงเป็นที่ตั้งครับ
ในการประกวดนะครับเรา ได้รับเกียรตินะครับจากท่านกรรมการ